ครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขณะนี้นะครับเราก็อยู่ที่มัสยิดบุคอรีนะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดที่ สวยหลังหนึ่งนะครับของ รัฐอลาสก้านะครับนี่ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ดูไปเรื่อยๆนะครับด้านหลังก็จะเป็น มหาวิทยาลัยนะครับบุคอรี University ด้านหน้าก็จะเป็นมัสยิดนะครับสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อตอนนี้เราก็อยู่ที่มัสยิดบุคอรีนะครับ ซึ่งก็บรรยากาศตรงนี้ก็ ถือว่าสวยงามนะครับอาคารก็จะเป็นสี สีขาวนะครับมัสยิดบุคอรีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับก็ดูบรรยากาศชมบรรยากาศกันตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคณะคุณครูนะครับถ่ายรูป ถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ อันนี้ก็กำลังแอคท่า action นะครับมีคนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ วันนี้น้ำจะแล้งหน่อยนะครับไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำ เนี่ยนะครับตอนนี้ ก็
ว่า มาเลเซียเนี่ยเขาประสบผลสำเร็จในเรื่องของการทำ ตอนนี้ฝึกซ้อมไปก่อนนะครับ
เหลือใช้เวลาอีกกี่วันคะ
แต่ อ่านะครับแต่
ทีม
การศึกษานะครับผม
อ่า
ผู้ผู้ในการ กล่าว
กล่าว
กล่าวให้โอวาท
ให้โอวาทพร้อมทั้งแนวคิดในการใช้ชีวิตหลังเกษียณแล้วกันนะคะ
เรียน เรียนเรียนท่านประธานท่านชาย แล้วก็การผมด้วยนะครับ วันนี้ผมเรียกไม่มีเลยครับ มีหลายคนครับ แต่ก็คนสุดท้ายนะครับผมจะว่าจะไม่เอาแล้วครับ ผมติดติดต่อครูเมียหลวงหลายวันแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ขอบคุณด้วยครับคนนี้ครับคนช่วย ครูเคยเป็นครูของผมและผมก็ไปแอบชอบครูอยู่
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้ท่านก็กำลังชมงานมุทิตาจิตนะครับของอาจารย์ในเครือปากน้ำแหลมสนนะครับซึ่งตอนนี้ทุกท่านนะครับก็ได้ ทำการทั้งกลุ่มปากน้ำนะครับ เครือปากน้ำแหลมสนนะครับ ร้อยความรักสารสายใยจากใจปากน้ำแหลมสนนะครับ มันมีคุณครูสันหมินหวังนะครับโรงเรียนบ้านปากบาราคุณครูสุขศรีทองรุ่งโรงเรียนบ้านปากบารานะครับ คุณครูธีรวุฒิชำนาญนานะครับโรงเรียนบ้านบูโบยคุณครูบุญเชิญโอภาโสนะครับโรงเรียนบ้านบูโบย คุณครูสุภาพรมะมิงนะครับอามิงนะครับจากโรงเรียนบ้านตะลดใสนะครับ แล้วก็คุณครู นุสราลำโปนะครับโรงเรียนบ้านตะลดใส นะครับแล้วก็คุณครู อับดุลรามานกองบกนะครับจากโรงเรียนบ้านกาแบงนะครับคนนี้นะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับไม่ได้มาวันนี้ก็คือคุณครูอมรหลังปานครับโรงเรียนบ้านบูบอย นี่ก็เป็นคุณครูนะครับที่ทำการมุทิตาจิตในวันนี้นะครับ อ่า ครับ ก็ ถือว่าให้ความรักกันนะครับ อันนี้ก็คุณครูฮาดีนะจากบูโบยนะครับก็ รักกันมากนะครับอยู่ด้วยกันกันมานานหลายปีนะครับในกลุ่มปากน้ำแหลมผล นี่บางหวีเรานะครับบางบวีเรา ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับ นะครับคุณครูสุขศรีนะครับก็วันนี้คืนนี้ถึงแม้เราจะเดินทางไกลนะครับจากประเทศไทย จากอำเภอละงูถึง กัวลาลัมเปอร์นะครับก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร เที่ยงคืนนะครับถึงมาที่นี่เที่ยงคืนนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มจัดดอกไม้นะครับ จัดดอกไม้คุณนิออนนะครับ คุณครูสวยดาและคุณครูที่เกษียณไปแล้วก็มานะครับมาด้วยครั้งนี้ นะครับนี่ก็หน้าตา ของคุณครูที่เกษียณทุกท่านนะครับ ก็ทีมงานไกด์นะครับทีมงานไกด์โดย หมอเฟิร์นนะครับก็เป็นผู้จัดทัวร์ในครั้งนี้ บริษัท โอเคเทรเวลนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ คุณครูอบิดีนองศารานะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากบ้านตะลดใสนะครับก็ เพิ่งเกษียณไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ยังมี น้องๆนะครับ หลายคนนะครับก็ให้ความรักความเป็นดูกันนะครับ ก็น่ารักกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ งานมุทิตาจิตนะครับ น่ารักกันมากเลยนะครับ อันนี้ก็ มอบดอกไม้กันนะครับเออมีความสุขมากนะครับทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับกับวันนี้ ก็ นะครับคือชื่นมื่นกันนะครับคืนนี้นะครับ ชื่นมื่นกันมากนี่ภรรยาของครูสันนะครับหรือว่า ตามะเรานะครับนี่คุณครูกฤษณะปรับยาวานะครับ ก็รักกันมากนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัดที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับที่ที่โรงเรียนบ้านปากบารานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ การให้ความสำคัญคุณครูนะครับเดี๋ยวเด็กๆลูกๆก็จะได้ มาอำลาอีกครั้งหนึ่งนะครับอำลาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ดูกันอย่างมีความสุขนะครับ มีความสุขกันนี่ก็คุณครูจาก โรงเรียนบ้านสุไหงโมโซะนะครับคุณครูมาริยามัจฉานะครับ ก็ มาเป็นตัวแทนของคุณครูหรือว่าโรงเรียนเพียงหลวงสี่นะครับ สีแดงนะครับ อันนี้ก็คุณครู สุริยฉายไกรเทพนะครับก็บอกไปกับพี่ๆเป็นความซาบซึ้งมากเลยคืนนี้นะครับโอ้นะครับหาไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องไปจัดกันที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นความรักที่เป็นสายใยผูกพันนะครับ จากดอกไม้ที่ส่งความรัก นะครับจากความหวังที่ส่งต่อให้กับรุ่นน้องนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ครับคนอยู่เบื้องหลังว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับผอ.โชคชัยทิพย์รองพลกันหน่อยนะครับขอเชิญหน่อยครับให้ความเห็นในครั้งนี้ครับเชิญครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานปากน้ำแหลมสนนะครับทั้งผู้บริหารและก็คณะครูบุคลากร ทุกคนก็รวมใจเป็นหนึ่งนะครับ เพื่อ ยินดีกับพี่ๆที่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้อยู่เบื้องหลังตลอดเวลานะครับ ผอ.โชคชัยทิพย์รองพลนะครับ นี่ก็คุณนิออนนะครับคนนี้ก็โอ้โหครับ <laughs> เป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะครับโอ้โหนะครับนี่ก็จะล้าจะแหลมตลอดนะครับจะล้าจะแหลมตลอดเลยอ่านี่ลูกคุณครูสารไม่เป็นครูแล้วนะครับอยู่ไกลครับอุตส่าห์กลับมา อ่าคุณครูวีนะครับก็สุดยอดนะครับยังไม่แก่นะครับยังไม่แก่สักคนหนึ่ง นะครับโอ้นะครับเป็นความรักนะครับ วันหนึ่ง ก็สุดยอดนะครับสุดยอดมากเลยวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือหัวหน้าทัวร์ก็คือหมอเฟิร์นนะครับว่าจัดทัวร์ครั้งนี้เป็นไงครับประสบความสำเร็จแค่ไหนครับ
<laughs> เอ่อ ต้องต้องให้ลูกค้าเป็นคนประเมินแหละนะครับ แต่จริงๆก็คือเอ่อถ้ามากับตะโลใส่ปากบาลาเนี่ยก็คิดว่าความสำเร็จก็น่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเบื้องต้นครับเพราะว่าเอ่อค่อนข้างจะรู้จักกับบุคลากรที่มาด้วยกันเอ่อ เกือบถ้าเป็นปากบาลาตะโลใส่คือน่าจะรู้จักกันทั้งหมดครับแล้วก็เอ่อดีใจที่ได้มาบริการทุกๆท่านโดยเฉพาะในครั้งนี้ครับ
ก็โอกาสหน้าคิดว่าน่าจะใช้บริการอีกนะครับอ่าไกด์ก็หมัดก็โอเคครับสุดยอดมากเลยครับนี่รุ่นน้องผมเองครับ <laughs> ครับผม เออแล้วก็ดูบรรยากาศคืนนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นกันด้วยดีนะครับ หลายคนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูหน้ากัน อีกสักครั้งหนึ่งนะครับอ่าให้ทุกคนได้โบกมือได้โบกอำลากันนะครับอ่าตั้งแต่คนแรก นะครับ ก็ คนนี้นะครับก็ได้ของขวัญไปนะครับแต่ละคน ทุกคนนะครับก็มองดูกล้องหน่อยนะครับทุกคนก็มีความสุขมากนะครับคืนนี้นะครับ ทุกคนเลยนะครับบางวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็นไงครับคุณ แต่ละคนเลยนะครับ โอเคมากเลยนะครับ คุณอับดุลรอมานครับ ครับผมครับ
رضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في السكرة والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.